ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาว JENJANA WONGCHALEE ค่ะ
นางสาวธิดารัตน์ มาสิริค่ะ
สวัสดีครับ นายชนวีโคดาชีครับ สำหรับในวันนี้นะครับ กลุ่มของกระผมก็ได้รับหัวข้อในบทที่ 4 กับบทที่ 5 นะครับ ในเรื่องของการสรรหาทรัพยากรบุคคล และการเริ่มต้นการทำงานครับผม
ค่ะ บทที่ 4 นะคะ การสรรหาและการคัดเลือกบุคลากร การสรรหาและการคัดเลือกบุคลากรหมายถึง กระบวนการในการค้นหาบุคคลที่มีความเหมาะสมกับตำแหน่งที่องค์กรต้องการจากแหล่งต่างๆนะคะ ให้สนใจสมัครเข้าร่วมงานกับองค์กร การคัดเลือกบุคลากรหมายถึง กระบวนการต่อเนื่องจากการสรรหาบุคลากรที่ใช้ในการตรวจสอบ พิจารณา และการตัดสินใจรับบุคคลที่มีคุณสมบัติเหมาะสม เข้าร่วมกับองค์การค่ะ การกำหนดนโยบายการสรรหาและการคัดเลือกบุคลากรนะคะ การสรรหาและการคัดเลือกบุคลากรเข้าทำงานกับองค์การ เป็นงานที่มีความสำคัญต่อความสำเร็จ ความล้มเหลว ในการดำเนินงานขององค์การเช่นเดียวกับกิจกรรมอื่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดหาสถานที่ตั้งองค์การ การจัดหาวัตถุดิบ การจัดหาเงินทุน หรือการเข้าถึงผู้บริโภคค่ะ โดยปัจจัยที่สมควรพิจารณาในการกำหนดนโยบายด้านการสรรหา และการคัดเลือกบุคลากรมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ค่าใช้จ่ายและผลประโยชน์ 2. แหล่งที่มาของบุคลากร 3. ความยุติธรรม 4. การเมืองภายใต้องค์การ และ 5 ค่ะ มาตรฐานในการคัดเลือกบุคลากรเข้าปฏิบัติงาน การสรรหาบุคลากร การสรรหาบุคลากรสามารถพิจารณาได้ 2 แหล่งนะคะ แหล่งแรกก็คือการสรรหาบุคลากรจากภายในองค์การค่ะ 2. การสรรหาบุคลากรจากภายนอกองค์การ วิธีการสรรหาบุคลากรจากภายนอกองค์กรนะคะ 1. คำแนะนำจากบุคลากรปัจจุบัน 2. บุคคลที่เคยปฏิบัติงานกับองค์การ 3. บุคคลที่เดินเข้ามาสมัครงานกับองค์การ 4. ประกาศรับสมัคร 5. สถาบันการศึกษา 6. สมาคมวิชาชีพ 7. องค์การด้านแรงงาน 8. สำนักงานจัดหางาน 9. การจูงใจผู้มีความสามารถจากหน่วยงานอื่น และ 10 ค่ะ การจ้างงานชั่วคราว กระบวนการในการคัดเลือกบุคลากรเข้าทำงานนะคะ 1. การเริ่มต้นการรับสมัคร 2. การสัมภาษณ์ขั้นต้น 3. การกรอกใบสมัคร 4. การสอบคัดเลือก 5. การสอบสัมภาษณ์ 6. การสอบประวัติ 7. การตรวจสุขภาพ 8. การคัดเลือกขั้นสุดท้าย และ 9 ค่ะ การรับทำงาน
บทที่ 5 การเริ่มต้นงาน 1. การทดลองงาน 2. การปฐมนิเทศ การปฐมนิเทศ 1. ช่วยในการปรับตัว 2. สร้างความประทับใจ 3. สร้างการยอมรับ ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบในการปฐมนิเทศ 1. ผู้บริหารระดับสูง 2. หน่วยงานทรัพยากรมนุษย์ 3. สายงานโดยตรง ขั้นตอนในการปฐมนิเทศ 1. วางแผนการปฐมนิเทศ 2. ดำเนินการปฐมนิเทศ 3. ประเมินผลการดำเนินงาน 4. การปรับปรุงการดำเนินงาน ระบบพี่เลี้ยงให้บุคลากรที่อาวุโสที่มีประสบการณ์ในการปฏิบัติงานทำหน้าที่ให้คำแนะนำและถ่ายทอดความรู้ให้แก่บุคลากรใหม่ค่ะ
สรุปนะครับสำหรับเรื่องการสรรหาและการจัดการทรัพยากรบุคคลเข้ามาทำงานในองค์กรนะครับ ในส่วนนี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากสำหรับแผนกของHuman Resource นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าการจัดหาพนักงาน หรือว่าการเลื่อนตำแหน่งพนักงานเก่าให้ขึ้นมาก็จะเป็นผลดีสำหรับองค์กร เช่นเดียวกันในการสรรหาพนักงานจากสถานที่ภายนอกเข้ามาทำงานให้กับบริษัทองค์กรก็เป็นผลดีเช่นเดียวกันครับ แต่ในขณะเดียวกันเองผลเสียก็คือคนอาจจะน้อยลง หรืออาจจะได้คนมาทั้งรูปแบบที่ว่ามีประสบการณ์ หรือไม่มีประสบการณ์ ก็ขึ้นอยู่กับองค์กรนั้น ว่าจะสรรหาจัดการบุคคลเช่นไร เพื่อให้เกิดผลประโยชน์กับองค์กรได้มากที่สุดครับ ในส่วนของการเริ่มต้นการทำงานนั้น พนักงานใหม่ต้องมาทำงานในวันแรก ด้วยความตั้งใจและมาก่อนเวลาที่กำหนด ตั้งแต่วันแรกและทุกๆวันเป็นต้นไป เพื่อเป็นการแสดงถึงศักยภาพและสปิริตในการทำงานของพนักงานใหม่ ในการปฐมนิเทศพนักงานใหม่นั้น ถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เพราะพนักงานใหม่จะรักและเคารพต่อสถาบัน หรือองค์กรที่เราทำงานอยู่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับการปฐมนิเทศที่ให้ข้อมูลความรู้และสิ่งสำคัญ ให้แก่พนักงานใหม่อย่างครบถ้วน และขณะเดียวกันก็ยังต้องมี รุ่นพี่หรือพี่เลี้ยง ที่จะคอยสอดส่องดูแลเรื่องการทำงานของพนักงานใหม่ เพื่อให้พนักงานใหม่ได้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือหากทำงาน ส่วนไหนไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามรุ่นพี่ที่ทำงานมาก่อนได้ เพื่อให้เกิดความรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีกันภายในองค์กร ซึ่งจะเป็นผลดีต่อองค์กรและการพัฒนาขององค์กรเป็นต้นไปครับ